มุ่งเข้ามาเลยค่ะ ช่วงนี้ให้เด็กๆเขา run กันไปนะคะ แต่ว่าเวลามาเนี่ยดวงดีทุกคน 12 ราศีฟังให้ดีนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเดินหน้า ดาวศุกร์ถอยหลัง จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคำทำนายเป็นของอาจารย์ไว้เปิดดวง เพราะฉะนั้นคุณต้องฟังให้จบทั้ง 12 ราศีเน้นย้ำว่า 12 ราศีไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยนะ ไปที่ราศีนะ ราศีเมษก่อนเลย ราศีเมษเนี่ยช่วงนี้เนี่ยหมุนเงินเป็นแบบเป็นระวังนะคะ ได้แต่ลุ้นให้มีโชคตูมตามเร็วๆนี้นะคะ จะรับเงินก้อนในช่วงเวลาระหว่างวันที่ 6 ถึง 15 มีนาคม เพราะฉะนั้นใครเกิดราศีเมษนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วแชร์ออกไปเลยค่ะ ในขณะที่ราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยอุปสรรคเยอะมากช่างมันนะคะ แบบสูดหายใจ เข้าลึกๆแล้วก็พักสมองบ้างนะคะ อย่าลืมแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะคะ เยอะๆจะยิ่งดีจะยิ่งทำให้คุณปังเฮงกลับมามากขึ้นนะคะอ่ะราศีธนูนะคะ รายจ่ายเนี่ยหนักไปไหมในช่วงนี้นะคะ ปัญหาเรื่องคนก็เยอะนะคะ แต่จะมีข่าวดีให้ฮิวใจบ้างนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องให้คิดน้อยใจอดทนจนกว่าจะแรนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ย เก็บคองอเข่าไว้ให้ดีสำหรับคนราศีธนู มากันที่ราศีพฤษภนะคะ ผ่านช่วงเวลา แห่งความทุกข์ใจไปแล้ว คิดมากไปแล้ว จะเป็นช่วงเวลาที่สดใส จะมีโชคดีเข้ามา แบบไม่เหนื่อยเท่าที่ผ่านมา ราศีกันล่ะคะ ราศีกันนะคะ มีดวงได้ เขาเรียกว่ามีดวงที่เวลาจะมีคู่นะคะ จะมีเรื่องให้แบบเคลียร์กังวลเนี่ย ให้แบบหายออกไปนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยให้พักใจนะคะ ตามสิ่งที่ทำให้ชีวิตก้าวหน้าแล้วก็จะมั่นคงมากขึ้นสำหรับราศีกันนะคะ มากันที่ชาวราศีมังกรนะคะ รายจ่ายเนี่ยหนักไปนะคะ มีเรื่องให้คิดกังวลใจอยู่ตลอดนะคะ แต่ก็ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มได้เงินเพิ่มนะคะ ดวงได้งานใหญ่เร็วๆนี้นะคะ ขยับมาที่ชาวราศีเมถุนนะคะ สิ่งที่คาดฝัน คาดหวังไว้เนี่ย ไม่ค่อยเป็นจริงตามที่คาดคิด แบกปัญหาไว้มากมาย ต้องเหนื่อยถึงจะได้เงิน ขอคนดีๆมา support บ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะอ่ะราศีตุลนะคะ เลเซอร์ก็ยิงเข้าตาฉันเหลือเกิน ตาบอดไหมเนี่ย ราศีตุลนะคะ ผ่านการสูญเสีย ไปแล้วนะคะ ดวงจะได้ของใหม่ ได้ของใหญ่บ้านรถที่ดินธุรกิจ สิ่งดีๆจะเข้ามามากมาย เพราะฉะนั้นสาธุแล้วก็ทำนายนะคะ ราศีกุมนะคะ ดวงได้ของใหญ่แบบที่ไม่คาดฝันจะมีหุ้นส่วน หรือมีคนมา support มีเงินเข้ามาปลดหนี้ทันนะคะ ในขณะที่ ราศีกรกฎนะคะเป็นราศีที่อุ๊ยราศีตัวเองไม่อยากอ่านเลยเป็นราศีที่ดวงตกเพราะเร็วๆนี้นะคะจะได้ชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิมผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเร็วๆนี้จะเจอทางออกโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตกใจเลยตอนแรกอะ ราศีพิจิกนะคะใกล้แล้วนะคะดวงแย่มานานตั้งแต่ปลายปีจะแย่ต่อไปก็ไม่ไหวแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาแบบคาดไม่ถึงนะคะปลายเดือนเนี่ย มีนานี้จะปังแล้วก็รวยมากๆเลยค่ะและปิดท้ายด้วยชาวราศีมีนนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจ ในโชคชะตาไปนะคะในช่วงนี้เนี่ยให้อดทนจนกว่าจะแลนสิ่งดีๆจะกลับมาช่วงสงกรานต์รอไหวไหม รอไหวไหมต้องรอนะคะเพราะว่า ดาวเนี่ยดาวเคลื่อนเดินย้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่บางทีเนี่ยก็จะมีทั้งร้ายแล้วก็จะมีทั้งดีนะคะแต่ว่าถ้าคุณดูดวงดีเนี่ยยังไงก็ดียังไงก็ปังแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่เกิดใน12ราศีนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างที่คุณทำได้นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะให้ทีมงานมีกำลังใจในการอ่านและก็ในการมานะคะจะมาแบบเนี่ยจะมาแบบคลิปปังๆแบบนี้นะคะจะไม่ได้มาบ่อยเพราะว่าสาวๆเด็กๆน้องๆเนี่ยเขาอ้อๆทำกันไปนะคะเราก็ คอยบัญชาการ <laughs> คอยแบบมอนิเตอร์ดูอยู่แต่ว่าก็ดูทุกคลิปนะคะเป็นคนแบบตรวจสอบคลิปเองเพราะฉะนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากแบบว่าสนับสนุนน้องๆดวงดีทุกคนด้วยนะคะอ่ะไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ สาธุสาธุขอให้ปังขอให้เฮงเฮงจริงๆทำเล็บมาด้วย